ตัวใหม่ก็เข้าแพ็คใหม่ก็มีถ้าหาร้านเติมเกมดีๆก็ขอแนะนำ GasTopUp เลยนะครับ ถูกรวดเร็วปลอดภัย ไร้ refund จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย คิดจะเติมเกมเลยครับ คิดถึง GasTopUp ลิงก์อยู่ข้างล่างใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนเข้าเนื้อหาหลักมาอัปเดตข่าวสารตัวละครใหม่สักนิดหนึ่งนะครับ เพิ่มอัศวินคนใหม่อย่างทรูธเป็นสายสมดุลที่โดดเด่นในคอนเทนต์ PVP มากๆเลย สกิลที่1นะครับโจมตีศัตรู4ตัวสร้างความเสียหายเท่ากับ 125% ของพลังโจมตี 1 ครั้ง เมื่ออัพสกิลนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 150%แล้วก็เพิ่มคุ้มกันสถานะต่อเนื่อง 3 turn เลยครับ สกิลที่ 2 โจมตีศัตรูทั้งหมด 58% 3 ครั้ง แล้วก็เพิ่ม cri damage ให้ 28%นะครับ เมื่ออัพสกิลเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 68%แล้วก็เพิ่ม cri damage เป็น 37%ครับ เมื่อปลด C2 เนี่ยจะได้โล่เท่ากับ 155%ของพลังโจมตี 3 turn สกิล passive นะครับได้รับ buff ทนความเจ็บปวดตลอดเวลา แล้วก็เพิ่มอัตราการบล็อกให้อีกด้วยนะครับ คืนชีพได้ 1 ครั้งเลือด 80%เมื่ออัพสกิลนะครับเพิ่มอัตราการบล็อกเป็น 60%แล้วก็เพิ่มเลือดเมื่อตายเกิดเนี่ยเป็น 100%เลยครับ ส่วน C6 นะครับจะเพิ่ม cri rate เป็น 100%ตลอดเวลาเลย ต่อมาไรอันนะครับสายโจมตีตัวชูตี 3 เป้า การโจมตีธรรมดานะครับจะทำให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเนี่ยลด cooldown สกิล 8 วิเมื่ออัพสกิลนะครับจะเพิ่มเป็นลด cooldown 9 วิแทน สกิลที่1นะครับโจมตีศัตรู 3 ตัว 130%พลังโจมตี แปะสถานะตาบอด 100% 4 turn แล้วก็ยั่วยุศัตรู 2 turn นะครับเมื่ออัพสกิลเนี่ย damage เพิ่มขึ้นเป็น 155%ได้กันความเสียหายกายภาพ 2 turn แล้วเมื่อเปิด C2 นะครับผมโจมตีเนี่ยจะไม่สนพลังป้องกันให้อีกด้วย สกิลที่2นะครับโจมตีศัตรู 3 ตัว 145%พลังโจมตี damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามเลือดศัตรูที่เสียไป 50%แล้วถ้าติดโจมตีจุดอ่อนนะครับจะทำ damage เพิ่มเติมเป็น 230%เมื่ออัปเกรดสกิลนะครับผมความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 170%และความเสียหายจะเพิ่มขึ้นไปอีก 270%เมื่อเกิดความเสียหายโจมตีแบบจุดอ่อนนะครับเมื่อปลด C6 นะครับผมจะทำให้การโจมตีเนี่ยไม่สนพลังป้องกันอีกด้วย ส่วนสกิล passive นะครับเพื่อนทั้งทีมเนี่ยจะได้เพิ่ม damage โจมตี 3 เป้า คุ้มกันเผาไหม้ 2 turn และเมื่อตัวไรอันโจมตีพื้นฐาน 1 ครั้งเนี่ยครับจะได้คุ้มกันเผาไหม้ต่อเนื่องอีก 2 turn อีกด้วย แล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหายโจมตี 3 เป้าหมายเนี่ยและเมื่ออัปเกรดสกิลนะครับผมจะเพิ่มปริมาณความเสียหายโจมตี 3 เป้าเนี่ยเป็น 31%เลยครับนี่ครับผมมีเพชร 35,000 ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ให้การันตีนะ คือถ้าการันตีเนี่ย คือเกลือครับการันตีคือเกลือ <laughs> การันตีคือเกลือ ถ้าเกิดว่าไม่การันตีเนี่ยโอเคเลย เพราะว่าขอประหยัดบ้างเถอะ 35,000เนี่ย ตอนนี้ยอนฮีผมอะยังไม่ C6 นะครับ ยังแค่ C2 อยู่ ถ้าเอาจริงอะเก็บเพชรไปเปิดเอา C6 ดีกว่า แต่นี้มา เพราะว่า skin มันอยู่แค่ 5 วันนะครับ มันเป็น skin limit costume 7ตำนาน ก็เลยจะเปิดก่อนแล้วกันเนาะ โอเค มา เปิดเลยแล้วกัน ลุยโลด เริ่มแรกมันจะเพิ่มเพชรไปเรื่อยๆใช่ไหม มา ไม่ดูแล้วกันนะครับเฮ้ย ได้ไหม อันนี้คือได้ไหมเนี่ย โอ้โหได้ครับผมได้เกลือครับ อ๋อมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มทีละ1,000นะ ก็เนี่ยแหละครับเวลาเรากดไปหนึ่งรอบใช่ไหมมันจะเอาของในตู้ออกซึ่งมันจะเอาพวกนี้ออกให้หมดแล้วก็จะเหลือยอนเฮียสุดท้าย ซึ่งถือว่าในตู้นี้ไม่ คือได้ใช้หมดนะถือว่าดีมาก ถือว่าดีเลยไม่ค่อยมีไหนเป็นเกลือจริงๆแต่ถ้าเอาจริงอะเอา skin ไปเลยเถอะ <laughs> จะได้ไม่ต้องเปลือง โอเคครับมาต่อเลย ถ้ามันได้เป็น skin มันจะเป็นยังไงสีมันจะเป็นลุ้งปะ หรือเป็นสีดำ มา อีกรอบหนึ่งนะครับ คือกดไปละ4ครั้ง เอ้ย4ครั้งมั้งวะ1 2 3 4 4ครั้งเพราะรอบแรกมันไม่นับ เอ้ยนับนี่หว่า3ครั้งแหละถูกละ ใครที่เปิดรอบเดียวได้นี่คือดวงโคตรดีเลยครับเนี่ยตอนนี้ จะเกลือละ ถือว่ามาลึกแล้วนะ <laughs> ถือว่ามาลึกละ อ๋อจะเป็นสีลุ้งใช่ไหมครับโอเคครับผมขอบคุณครับ มาโอ้มึงใช้เยอะจังเลย 4,000 แล้วนะ 4,000 บี้แล้วนะเนี่ย อุตส่าห์เก็บไปตั้งนาน ใช้ลุ้งปะ ไม่ลุ้งว่ะ นี่จะเกลือเหมือนเดิม5,000 แล้วครับ เหลืออีก4รอบใช่ไหม4รอบ1 2 3 4โอเค ต่อเลยครับ ลุงหน่อย ลุงปะ ทำไมไอตัวนี้มันลุงเนี่ย โอ้โห ก็ดีอยู่นะ หิน skill ได้ใช้ เฮ้ยครับอีก3รอบ โอ้โห เหลืออีก2รอบครับ อ๋อมันเพิ่มจน 6,000 บี้ใช่ไหมครับ เห็นแล้วเจ็บจี๊ดมากเลยเพราะว่า กว่าจะมาถึง 30,000 บี้ได้นี่ผมฟาร์มนานมากเลยนะ โอ้โหไม่เงย skin เทโอก็ไม่มาสักทีได้เปิดของยอนฮีก่อนแล้วเนี่ย มาต่ออีกรอบครับ <laughs> การันตีแล้วจะไป เรียบร้อยครับการันตีหน่อๆโคตรเค็มเลย แม่งเอ้ยเอาจนสุดเลยเนี่ย ไหนลุงเป็นยังไงอ๋อเป็นอย่างนี้โอเค <laughs> นึกถึงแล้วตลกว่ะอายุ42ปียังมาพูดอย่างนี้ไปเหรอ <laughs> เรียกได้ว่าป้ายังเป็นไอดอลอยู่นะครับ โคตรจริงคอนเสิร์ตสนุกมาก แต่คนเปิดไม่หนุกเลยครับเค็มสุดๆ โอเคครับเรียบร้อยครับสรุปคือการันตีครับผมการันตีแบบจุกๆไปเลยนะ เรียกได้ว่า 30,000 กว่าเพชรเนี่ยเอาไปเปิดหาตัวละครอย่างคุ้มกว่าอีก <laughs> เศร้าจิตเศร้าใจจริงเลย
สำหรับใครที่ต้องการเติมเกมขอแนะนำร้าน GasTopUp เลยนะครับ ถูกรวดเร็วปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่าน การันตีโดยผู้ใช้กว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 6 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ GasTopUp อย่าลืม add ด้วยนะครับ คิดจะเติมเกมนะครับ คิดถึง GasTopUp ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับ